สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ถนอมฟาร์มบุญล้อมทวีทรัพย์นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งรถแห่ภูมิ and มอย ออนทัวร์นะครับ เป็นของนะครับนี่ศิลปินภูไทสั้นเหล่าบันเทิงศิลป์เอกสาวครับ
ทางฝัน
ข้างมีหน้าที่เปิดเพลง ปีข้างเงี้ยให้เอฮอดบอกให้นะนะครับ
กัดบ้านโนนเรือครับพี่น้องครับ
ด้วยแรงหัวใจมายืนจะไปส่งเสียงวอนวอนสาวนาลาดอน